สเก็ตข่าวแรกวันนี้นะคะไปชมบรรยากาศรับวันสงกรานต์ที่มหาวิทยาลัยธุรกิจบัณฑิตค่ะ บรรยากาศสงกรานต์ที่นี่เริ่มด้วยการประกวดนางนพมาศสวยๆกันทุกคนเลยค่ะเน้นที่ความเป็นไทยนะคะ คณะวิศวกรรมนั้นก็สนใจนำหุ่นยนต์มาร่วมงานด้วยก็เลยมาเป็นแบบไทยๆด้วยเช่นกันแต่งตัวให้หุ่นยนต์ด้วยชุดไทยแถมพกปืนฉีดน้ำอีกต่างหากค่ะ ลีลาการเต้นนั้นก็ไม่ธรรมดานะคะน้องๆชอบมากเลยค่ะ แต่ก็มีเสียงแซวเรื่องของการพกปืนฉีดน้ำของหุ่นยนต์ว่าจะฉีดได้จริงหรอได้ยินอย่างนี้แล้วหุ่นยนต์ก็เลยจัดให้น้องซะเลยค่ะ เท่านี้ยังไม่พอนะคะน้องก็บอกว่าอยู่ข้างล่างไกลกันไม่กลัวหรอกได้ยินแบบนี้แล้วมีหรือว่าพี่หุ่นจะยอมว่าแล้วก็ลงมาจากเวทีมาฉีดน้ำในระยะใกล้ชิดน้องๆซะเลยค่ะ เด็กๆนั้นกรี๊ดกราดกันใหญ่ค่ะพี่หุ่นยนต์ก็เลยกลายเป็นฮีโร่ที่สร้างความสุขอุ่นเครื่องสงกรานต์ให้กับน้องๆได้อย่างน่ารักน่าประทับใจทีเดียวค่ะ
Okay. Yeah.
ไม่กลัวหรอกได้ยินแบบนี้แล้วมีหรือว่าพี่หุ่นจะยอมว่าแล้วก็ลงมาจากเวทีมาฉีดน้ำในระยะใกล้ชิดน้องๆซะเลยค่ะ สเก็ตข่าวแรกวันนี้นะคะไปชมบรรยากาศรับวันสงกรานต์ที่มหาวิทยาลัยธุรกิจบัณฑิตค่ะ บรรยากาศสงกรานต์ที่นี่เริ่มด้วยการประกวดนางนพมาศสวยๆกันทุกคนเลยค่ะเน้นที่ความเป็นไทยนะคะ คณะวิศวกรรมนั้นก็สนใจนำหุ่นยนต์มาร่วมงานด้วยก็เลยมาเป็นแบบไทยๆด้วยเช่นกันแต่งตัวให้หุ่นยนต์ด้วยชุดไทยแถมพกปืนฉีดน้ำอีกต่างหากค่ะ ลีลาการเต้นนั้นก็ไม่ธรรมดานะคะน้องๆชอบมากเลยค่ะ แต่ก็มีเสียงแซวเรื่องของการพกปืนฉีดน้ำของหุ่นยนต์ว่าจะฉีดได้จริงหรอได้ยินอย่างนี้แล้วหุ่นยนต์ก็เลยจัดให้น้องซะเลยค่ะ
ประเทศไทยในปีนี้ใช้ภาพพีระมิดไปแข่งอียิปต์ยูก็ได้ไปกี่ปีแค่อยากเก่งเหมือนพวก
เท่านี้ยังไม่พอนะคะน้องก็บอกว่าอยู่ข้างล่างไกลกัน